ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังมาไปยืนมอง
ตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้เธอมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะ
ได้ผัวไผเฮีย อุ๊ยได้ผัวคนเฮียมีเมียแล้วยังบ่ติดตาย มานั่งจิบอยู่มุมมืดหลบไฟ บ่ฮู้ละผัวไผจีบไว้ก่อนเลยเชียว
รีบอะไรของมันนักหนาบ้านพังกันพอดี
เอาผ้ามาส่งฮะ ไปก่อนนะ นัดแป๊ดไว้อะ ป้าน้ำแดง
กูว่านะเว้ย สักวันมึงโดนท่าไม้ตายเตารีดบินของป้าเขาแน่เลยวะ
เฮ้ย มึงก็รู้จักกูน้อยไปซะแล้ว กูอะปื๊ดนะเว้ย ปื๊ดปื๊ดอ่ะ
เออกูแป๊ด มึงทำแบบนี้ทำไมวะ ดูแล้วไอ้ก๊อฟมันก็ชอบมึงนะ
ชอบไม่ชอบมันไม่เกี่ยวหรอกว่ะแป๊ด ตอนแล้วป้าแกรู้เข้ารู้เว้ยมีหวังกูโดนใหญ่ไม้แน่
มึงกลัวคนแก่เหรอวะ เขาทำอะไรมึงได้
จำไม่ได้วะตอนที่ไม้มาจีบก๊อฟอะพอป้าแกรู้เข้านะเว้ย แกไปจ้างไอ้ปอปากเหม็นจิโก้ทั้งตลาดมาอัดแม่งซะน่วมเลย
อ๋อไอ้อ้วนดำน่านะ ถึงว่าเมื่อวานกูเดินผ่านนะแม่งโคตรน่ากลัวเลย
ทำไมวะมันจะมาอัดมึงเหรอ
แม่งปากเหม็นมาก แล้วแบบ เรื่องไอ้ก๊อฟเนี่ยมึงไม่น่าซีเรียสเลยนะเว้ย เวลามึงไปส่งผ้ามึงก็คุยกับมันได้นี่หว่า
มึงจะบ้าเหรอมึงก็รู้อยู่อำเภอเราแคบจะตายห่าแล้วถ้าสมมุติกูเข้าไปคุยนะเว้ยแล้วไปยงไปเล็กไปนู่นไปนี่เข้ามาเห็น ไปบอกป้าแก รับรองกูเหม็นปากตายห่าพอดี
มึงจะทำแบบนี้ไปเรื่อยเหรอวะ
เออ วิธีนี้แหละน่ารักปลอดภัยแล้วก็ตื่นเต้นดีเว้ยชัวร์ป๊าบ
ก๊อฟรีบไปส่งผ้าแล้วฝนจะตกแล้ว
กลัวจะรักไม่จริง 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 จริงไม่กลัวเธอจ้ากลัวรักนั้นผ่านให้ช้ำอุรา คนใหม่มา เขาจะคว้าเธอไป กลัวจะช้ำอุรา กลัวจะช้ำอุรา กลัวจะช้ำอุราในอกพาวันไหว เรือนหอทองคอยนวลน้องเมื่อไร นานเท่าใด จะได้ครองควันตา กลุ้มใจนัก รักรุ่มร้อนดังไฟ เจ็บปวดใจ รักชะไหนช่วยชา รักจะรักก็บอกไม่รักก็บอกออกมา ไม่ต้องกลัวดอกนะ เสียเวลาทำไม กลัวจะรักไม่จริง จริงใจแล้วไม่กลัว กลัวความรักหลอกลวงกลัวเจ็บตัวเจ็บใจ ใจฉันจริงใจไม่ทิ้งห่างไกลกลัวน้ำใจ เธอจะไม่รักจริง กลัวจะรักไม่จริง
ประกาศจากอำเภองานวัดประจำปีช่วงเช้าทำบุญช่วงเย็นพบกับมหรสพมากมายไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นยิงปืนไม่ว่าจะเป็น
เฮ้ยแป๊ด กูว่ากูจะชวนก๊อฟไปดูหนังว่ะ
มึงกล้าขอป้าเขาเหรอวะ
ขอไหมวะ
ก๊อฟ ฟองเข้าตาแม่เนี่ยมาช่วยแม่เร็วยืนเฉยอยู่ได้
ป้าแม่ไปล้างปะ แม่เข้าบ้านแต่เดี๋ยวกลับมาเอง
ชอบคอยแม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแดง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแลงให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
แม่อยากไปงานวัด ไปดูหนังกลางแปลง พาแม่ไปหน่อยสิ
เฮ้ยมาแล้วว่า เฮ้ยไม่กล้าว่ะแป๊ด เฮ้ยใจเย็นใจเย็น แป๊ดไม่ต้องเปิดเอง
โอ้เขาประจานถูกยกเอาสัวซ้ำยามเจ้า ให้แล้ว
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักดวงจันทร์
เรื่องอะไรวะ
แย่ว่ะแป๊ดปื้ดเซ็งปืดเลย
เรื่องอะไร
มาดูหนังกับแม่ก็ไม่ยอมบอก
อย่าเกลื่อนหาว่าเมื่อกี้มึงมาดูหนังกับกูอยู่วะ
เอาวะ เอาวะ
นี่ ดอกไม้เตรียมให้หนาไม่ใช่เหรอ นี่รีบเอาไปให้เลยสิ ไปสิ
เดี๋ยวรอให้ลงจากเวทีก่อนแล้วค่อยให้อ่ะฉันเขินอ่ะ
แล้วทำไมไม่เก็บไปให้ที่บ้านซะเลยล่ะ
เธอช่วยเอาไปให้มันหน่อยสิฉันอายมันน่ะนะ
ฉันเนี่ยนะ เรื่องอะไรล่ะฉันก็เขินไปเหมือนกันแหละฉันว่าเธอน่ะเหมาะละเป็นแม่เป็นลูกกันไปสิไป ถ้าเจี๊ยบไปให้ดีไหม
เออดีดีดีอ่ะ
เจี๊ยบเอาดอกไม้ไปให้หน่อยลูกไปน้าเขาเขิน
ดีเนอะนานๆ ได้ปิดร้านสักทีนึง เออพรุ่งนี้อะเธอจะพาเจี๊ยบไปเที่ยวไหนเหรอ
โชคดีของแกนะที่เมื่อวานเนี้ยฉันจับไม่ได้ว่าไอ้หมอนั้นเป็นใคร
เป็นยาผงยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตช่วยเจริญอาหาร
ต่อไปนี้งานส่งผ้าแกไม่ต้องไป หน้าที่ส่งผ้าเดี๋ยวจะจ้างคนอื่นมาทำแทน เป็นเด็กเป็นเล็กสอนแล้วไม่จำ
ยาผงยาแผ่นตราเสือ11 ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยปวดเมื่อยสตรีประจำเดือนไม่ปกติคลอดบุตรอยู่ไฟไม่ได้
มีหน้าที่เรียนไม่เรียนลิคบผู้ชาย สอนแล้วเตือนแล้วไม่ฟังเป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่บอก
ใช้ได้ทั้งหญิง
อ่ะรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องไปส่งบ้านไหนบ้าง
ครับคุณแม่
สำหรับดองเหล้าแก้กระษัยปวดเมื่อยสตรีประจำเดือนไม่ปกติคลอดบุตรอยู่ไฟไม่ได้ ใช้ได้ทั้งหญิงชายและผู้ชรา
Monkey Radio กับผมดีเจวอกกลับมาเจอกันอีกแล้วคุณผู้ฟังช่วงนี้ เพลงให้กันฉันให้เธอ มีน้องครับผมเขาโทรศัพท์เข้ามาอยากจะขอเพลงให้กับคนรักของเขาเหมือนเดิมนะครับอ่ะสายนี้นะฮะฝากไว้เขาแนะนำว่าชื่อปื๊ดวงเล็บว่าปื๊ดปื๊ดแอบขำกันด้วยนะครับ <laughs> แม่ขอเพลงให้กับน้องก๊อฟแอบถามด้วยว่าเมื่อคืนหนังสนุกไหมโอ้สงสัยไปดูด้วยกันมานะครับแล้วก็ยังแอบหยอดแอบถามคำถามสำคัญครับว่านี่ เมื่อไหร่เราสองคนจะเป็นแฟนกันสักทีโอ้โห ถามอย่างนี้ไม่ให้อายไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ขอเพลงมาด้วยเพลงนี้ครับ
ตะวันหลับตาท้องฟ้าก็ทาสีดำ และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เธอคงหลับแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกปรือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก
รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องไปส่งที่ไหนบ้าง
ครับคุณแม่
อะไรนะ ใครเป็นพ่อ
อ๋อแน่ๆฮะผมทราบแน่ๆครับไม่ผิดชัวร์ครับ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่